นี่คือทีวีจอใหญ่ไซส์ยักษ์ฟีเจอร์ครบครันที่ดีที่สุดอีกหนึ่งรุ่นในเวลานี้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนผมเดเซอร์ วันนี้ก็มีทีวีไซส์ใหญ่นะครับ เทคโนโลยีด้านภาพจัดแน่นมารีวิวให้ทุกคนดูกันอีกแล้วครับ ที่อยู่ข้างๆของผมตอนนี้เนี่ยก็คือ TCL 98C755 นะครับ นอกจากขนาดของเขานะครับที่ใหญ่ถึง 98 นิ้วแล้วเนี่ยยังมาพร้อมกับ Quantum Dot นะครับ Mini LED TV 4K รองรับเทคโนโลยีด้านภาพ HDR เนี่ยหลากหลายมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น HDR 10 Plus Dolby Vision แล้วก็ IMAX Enhanced นะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยยังทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Google TV อยู่ด้วยนะครับ ว่าแล้วเราก็มาดูรายละเอียดแบบเจาะลึกของรุ่นนี้กันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูดีไซน์ของรุ่นนี้กันก่อนเลยครับ ตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นทีวีไซส์ใหญ่นะครับ แต่ว่าการออกแบบของเขาเนี่ยจะเห็นได้ว่าไม่มีความเถอะทะเลยนะครับ ดูมีความ slim แล้วก็ทันสมัย สังเกตได้จากขอบภาพตรงนี้นะครับ เห็นได้เลยว่าภาพของเขานะครับนี่ขอบตรงนี้นะครับ ไปจนถึงกรอบทีวีเนี่ยแทบจะชิดขอบเลยนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับกรอบเนี่ยมีความบางนะครับไล่ลงมาจนถึงด้านล่างนะครับ ส่วนตรงกลางของเขาเนี่ยก็จะมีโลโก้ TCL นะครับที่ด้านล่างโลโก้ของเขาเนี่ยก็จะมีปุ่มเปิดปิดไมโครโฟนนะครับสำหรับสั่งงานด้วยเสียงอีกด้วย แล้วก็ขาตั้งของเขานะครับก็จะเป็นรูปทรงตัว T แบบกลับหัวนะครับติดตั้งง่ายมาก สำหรับคนที่จะซื้อทีวีไซส์ใหญ่นะครับผมขอแนะนำว่าเราควรวัดความกว้างนะครับของตัวทีวีกับของขาตั้งเนี่ยให้ดีนะครับเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ match กับชั้นวางที่เรามีอยู่ก็ได้นะครับอย่างตัวนี้เนี่ยความกว้างของตัวทีวีนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 2.1 เมตร ส่วนความกว้างของขาตั้งนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.7 เมตรครับ หันมาดูทางด้านหลังเครื่องกันบ้างครับที่ฝาด้านหลังเครื่องนี้เนี่ยมีการใส่ detail เล็กๆนะเป็นลายตารางเอาไว้ด้วยครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยดูไม่เรียบจนเกินไปนะครับสวยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแล้วก็บริเวณตรงกลางนะครับก็จะเห็นว่ามีซับวูฟเฟอร์นะครับสกรีนโลโก้ Onkyo นะครับพร้อมสโลแกน Ultra Bass เนี่ยอยู่ด้วยนั่นหมายความว่าลำโพงของ 98C755 รุ่นนี้นะครับให้ระบบเสียงแบบ 2.1 Channel เรื่องเสียงเนี่ยไว้ใจได้ระดับหนึ่งแน่นอนช่องต่อของรุ่นนี้นะครับให้มาแบบครบครันเลยนะครับมี HDMI 2.1 รองรับสัญญาณ 4K 144 Hz HDMI 2.0 นะครับมีพอร์ต LAN Antenna นะครับ Optical Digital AV Headphone แล้วก็พอร์ต USB นะครับอยู่ที่ด้านหลัง 1 ช่องนะครับแล้วก็ด้านข้างอีก 1 ช่องครับ ส่วนตัวรีโมทของเขานะครับก็ถือว่ามีความเรียวบางนะครับจับได้กระชับมือ แล้วก็จัดกลุ่มปุ่มต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยครับ นี่มีปุ่ม Google Assistant นะครับที่เป็นรูปไมโครโฟนเนี่ยอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ที่บริเวณด้านล่างนะครับก็จะเป็นปุ่มลัดนะครับเข้าสู่แอปพลิเคชันต่างๆด้วยครับ สำหรับทีวีไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับเรื่องระยะการรับชมเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดูใกล้เกินไปนะครับภาพมันก็จะดูล้นนะกวาดสายตาได้ไม่ทั่วถึงนะครับถ้าเกิดว่าเราดูไกลเกินไปเนี่ยภาพมันก็อาจจะดูไม่เต็มตาสำหรับทีวีไซส์ 98 นิ้วแบบนี้นะครับผมขอแนะนำว่าเราควรจะมีระยะห่างการรับชมสักประมาณ 3.5 ถึง 4 เมตรนะครับถือว่ากำลังดีเราจะสามารถกวาดสายตาไปทั่วจอได้อย่างทั่วถึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะได้ภาพแบบเต็มตามากขึ้นก็สามารถที่จะนั่งใกล้กว่านี้ได้ครับ อย่างที่บอกกันไปครับสเปคด้านภาพของ TCL 98C755 รุ่นนี้นะให้มาแบบจัดเต็มเลยครับตัวหลอด backlight ของเขาเนี่ยก็เป็นแบบ Mini LED TV นะครับความละเอียด 4K Panel เนี่ยก็จะเป็นแบบ VA นะครับสามารถที่จะทำ Local Dimming เนี่ยได้ถึง 1,344 โซนนะครับตัว 98 นิ้วเนี่ยยังมีความพิเศษนะกว่ารุ่นอื่นๆอยู่ตรงที่ผิวจอของเขานะครับจะเคลือบตัวลดแสงสะท้อนมาให้ด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะรับชมทีวีในตอนกลางวันนะครับได้ดียิ่งขึ้นส่วนสไตล์ภาพของรุ่นนี้นะครับก็จะถือว่าค่อนข้างเปิดเผยนะสีสันสดอิ่มนะครับแต่ว่าก็จะไม่รุกเร้ามากเกินไปครับ ความสว่างสูงสุดของรุ่นนี้นะครับก็วัดได้ออกมาอยู่ที่ราว 1,170 นิตนะในการวัดแบบ 10% Window นะครับส่วนขอบเขตสีเนี่ยก็ทำได้อยู่ที่ราวๆ 95% นะของมาตรฐาน DCI P3 ครับ ด้านภาพ HDR นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้เลยครับเพราะว่าเขารองรับเทคโนโลยีภาพ HDR ที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น Dolby Vision HDR10 Plus หรือว่า IMAX Enhanced นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโหมดภาพอัตโนมัติของเขานะครับก็จะปรับเปลี่ยนไปตาม HDR Content นะครับที่เราเล่นอยู่ในขณะนั้นด้วยครับอย่างตอนนี้นะผมคาอยู่ที่หน้า Netflix นะครับถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ยเขาก็จะเป็นแสดงนะครับนี่ Dolby Vision แล้วก็ Dolby Atmos อยู่ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาดูนะครับคอนเทนต์แบบ Dolby Vision เนี่ยเราก็จะพบโหมดภาพของ Dolby Vision นะครับ อย่างนี้เนี่ยเขาก็จะมีโหมดภาพของ Dolby Vision อย่างนี่ครับโหมด Dolby Vision Bright นะครับ Dolby Vision Dark แล้วก็ Dolby Vision IQ นะครับแต่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำเนี่ย Dolby Vision Bright นะครับก็จะเหมาะกับการดูตอนกลางวันนะครับเพราะว่าทีวีเนี่ยจะเร่งความสว่างขึ้นมาครับส่วน Dolby Vision Dark นะครับก็จะเหมาะกับดูตอนกลางคืนครับส่วน Dolby Vision IQ นะครับเขาก็จะใช้เซ็นเซอร์นะครับของตัวทีวีเนี่ยทำการปรับเปลี่ยนความสว่างของตัวทีวีเนี่ยแบบอัตโนมัติเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดคอนเทนต์ HDR10 ธรรมดานะครับก็จะมีโหมดภาพอัตโนมัติให้เลือกเยอะแยะกว่านะไม่ว่าจะเป็น Low Power โหมด Sport นะครับ Movie แล้วถ้าเกิดจะให้ผมแนะนำเนี่ยจะเลือกใช้โหมด Movie หรือว่า IMAX ก็ได้ครับ เพราะว่าจะได้โทนสีที่ดูสบายตานะครับ แล้วก็สมดุลสีเนี่ยยังสมดุลกว่าโหมดอื่นๆด้วยครับ พอพูดถึงเรื่อง HDR แล้วนะครับ จุดเด่นของหลอด backlight แบบ Mini LED เนี่ยก็แสดงผลออกมาได้อย่างชัดเจนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดในที่มืดนะครับ หรือว่าการคุมแสงในฉากที่มืดสนิทเนี่ยสังเกตดูตามขอบวัตถุต่างๆนะครับ เราแทบจะไม่เห็นพวกแสงเรืองๆตามขอบเลย เว้นแต่ว่าเราจะมองทีวีเนี่ยเฉียงออกมามากหน่อยนะครับ ถึงจะเห็น ภาพเคลื่อนไหวนะครับกับจอขนาดใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญครับ เพราะว่าภาพเคลื่อนไหวที่มันดูกระตุกกระชากนะครับ ดูเหนื่อยล้าเนี่ยพอมาแสดงบนจอขนาดใหญ่นะครับ เรายิ่งเห็นชัดเป็นพิเศษครับ แล้วก็บน 98 C755 รุ่นนี้นะครับเขาก็ใส่ฟีเจอร์แทรกภาพเคลื่อนไหวหรือว่า motion เนี่ยเอามาให้เราด้วยครับ จากที่ผมลองทดสอบดูนะครับ เราควรจะปรับค่า Blur Reduction นะครับสักประมาณระดับ 2 นะครับ ส่วน Jitter Reduction เนี่ยสักประมาณระดับ 3-4 เนี่ยถือว่ากำลังดีครับ นี่ครับ ลองดูจากฉากตัวอย่างที่ผมยกออกมานะจากเรื่อง Alice in Borderland ครับ พอเปิดใช้งานฟีเจอร์ Motion แล้วเนี่ยภาพดูลื่นตามากเลยครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เราควรให้ความสำคัญบนทีวีไซส์ใหญ่นะครับก็คือเรื่องของการ upscale ภาพครับเพราะไม่ว่าจะเป็นพวกฟรีทีวีซีรีส์เกาหลีหรือว่าซีรีส์จีนที่ผมชอบดูเนี่ยเขาก็มักจะ stream ภาพนะครับแบบความละเอียด Full HD ครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าทีวีของเรานะครับ upscale ได้ไม่ดีเนี่ยภาพมันก็จะแตกระแหงนะครับดูแทบจะไม่ได้เลย แต่ว่าบน 98C755 รุ่นนี้เนี่ยไม่เป็นอย่างนั้นครับ ถึงแม้ความคมของขอบภาพนะครับจะถูกลดทอนลงไป แต่ว่าพวกรายละเอียดต่างๆในภาพเนี่ยยังคงเห็นได้อย่างชัดเจนอยู่ ซึ่งจุดนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณชิป AI PQ Processor 3.0 นะครับที่สามารถที่จะประมวลภาพการ upscale ตรงนี้เนี่ยได้ดีครับ ไม่ใช่เพียงแค่การดูหนังนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอา TCL 98C755 รุ่นนี้นะ เอาไปใช้เล่นเกมนะครับ ก็ทำได้ดีไม่แพ้กันเลยนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยเขารองรับสัญญาณ 4K 144 Hz ด้วย เดี๋ยวผมจะลองเปิดเช็คสัญญาณนะครับจากบน PC เนี่ยให้ดู นี่ขึ้นแบบนี้เลยครับ แล้วก็บนตัวเครื่องนะครับเขายังใส่ฟีเจอร์อย่าง Game Bar นะครับเอามาให้เราด้วยนะ นี่เวลากดเปิดใช้งานนะครับนี่ครับ กดปุ่มเมนูลัดนะครับ3ขีดตรงนี้นะขึ้นมาครับ กดค้างเอาไว้นะครับ ในหน้า Game Bar นะครับเขาก็จะบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเราต่อกับบนอุปกรณ์อะไรอยู่นะครับนี่ครับก็โชว์เลยนะครับว่า PlayStation 5 ครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเขาก็จะบอกรายละเอียดนะครับต่างๆ เช่น FPS เท่าไหร่นะครับ HDR เปิดอยู่ไหม ALLM นะครับ VRR เนี่ยเปิดอยู่หรือเปล่านะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยในการเล่นเกมทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเป้าเล็งนะครับ หมวดภาพของเกมนะ แล้วก็พวกตัวเสริมรายละเอียดในที่มืดนะครับ เราก็สามารถที่จะลองไปปรับเล่นดูได้ครับ แล้วถ้าเราเปิดโหมดเกมนะครับ ค่า Input lag เนี่ยก็จะทำได้ต่ำมากครับ อยู่ที่ราวๆ 4.1 millisec เท่านั้น ไม่ใช่แค่เรื่องภาพนะครับ แต่ว่าเรื่องเสียงของรุ่นนี้เนี่ยก็ทำได้ดีไม่แพ้กันครับ เพราะว่าตัวเครื่องนะครับเขารองรับระบบเสียง Dolby Atmos แล้วก็ในขนาด 98 นิ้วนะครับ มีความพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆ ตรงที่เขาใส่ซับวูฟเฟอร์มาให้นะครับ ตรงบริเวณที่กลางด้านหลังนะ ที่ผมพาไปดูในช่วงของ Part Design แล้วก็ตัวลำโพงอื่นๆนะครับ ก็จะอยู่ที่บริเวณด้านซ้ายขวานะครับ ติดตั้งแบบ Down Firing นะครับ รวมทั้งหมดเนี่ย 2.1 Channel ครับ พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยทำให้เรื่องเสียงนะครับของรุ่นนี้นะมีความสมบูรณ์กว่ารุ่นอื่นๆนะครับ และอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนะครับคือลำโพงของเขาเนี่ยสามารถที่จะเก็บรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆในฉากเนี่ยได้เป็นอย่างดีครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเสียงนกนะครับ เสียงลมหรือว่าพวกเสียงแก้วลูกบิดต่างๆเนี่ยทำได้อย่างดีเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในฉากหนึ่งนะครับในซีรีส์ของ All the Light We Cannot See ครับ แล้วในตัวเครื่องนะครับยังมีฟีเจอร์ DTS Virtual X ที่เป็นการจำลองเสียง surround รอบทิศทางอีกด้วย ถ้าเกิดใครอยากจะลองเปิดใช้งานเนี่ยก็ให้เข้าไปที่เมนูตามนี้ได้เลยครับ ระบบปฏิบัติการนะครับที่ใช้บนรุ่นนี้เนี่ยก็เป็น Google TV ครับ มีแอปพลิเคชันให้เราดาวน์โหลดมากมายเลยนะครับกว่า 8,000 แอป แล้วก็พวกแอปสตรีมมิ่งนะครับให้มาแบบจัดเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็น Netflix นะครับ YouTube Apple TV นะครับ Amazon Prime Video Disney Plus Hotstar นะครับ True ID TV AIS Play นะครับ Viu VTV iQIYI Crunchyroll Bilibili เป็นต้นนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับยังรองรับการสั่งงานด้วยเสียงอีกด้วย ซึ่งก็สามารถทำได้ 2 แบบนะครับ ก็คือแบบแรกเนี่ยสั่งงานผ่านรีโมทคอนโทรลนะครับด้วยการกดปุ่มรูปไมโครโฟนนะครับบนรีโมทเนี่ยค้างเอาไว้ หรือว่าเราจะสั่งแบบ hand free ไม่ต้องจับรีโมทเนี่ยก็ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าบนตัวเครื่องเนี่ยเขามีไมโครโฟนมาให้ เดี๋ยวผมจะลองสั่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ Hey Google แนะนำซีรีส์จีนใน Netflix
ต่อไปนี้คือข้อมูลจากเน็ตฟลิกซ์
ก็ขึ้น list รายชื่อนะครับมาให้ดูเลย ผมก็ไม่ต้องไปลำบากลำบนหาเองแล้วครับ เดี๋ยวจะลองอีกสักหนึ่งคำสั่งนะครับ Hey Google ระยะห่างระหว่างดวงจันทร์กับโลกอยู่ที่เท่าไหร่
384,400
ไกลอยู่นะครับเนี่ย ทิ้งท้ายกันด้วยเคล็ดลับการใช้งาน Google TV ที่ผมเจอมาด้วยตัวเองแล้วกันนะครับ อย่างตอนที่ผมเปิดเครื่องมาใช้งานครั้งแรกเนี่ยผมก็สงสัยนะครับว่าทำไมนะผมถึงสั่งงานด้วยเสียงไม่ได้ครับ นี่เราลองไปดูตรง Setting นะครับ นี่ก็คือกดปุ่ม Setting ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดเข้าไปหนึ่งที่เข้าไปที่ Account นะครับ and Sign in นะครับ ก็เลือกไปที่ Account ของเรานะครับ จากนั้นนะครับก็เลื่อนลงมาดูนะครับที่หัวข้อ Google Assistant ครับนี่แล้วก็ดูที่ Hand Free Mic นะครับว่าเราเนี่ยเปิดอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ถ้าเกิดมันปิดอยู่เนี่ยก็เปิดให้มันซะนะครับ แล้วก็ปัญหาอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมเจอมาเหมือนกันก็คือผมไม่สามารถที่จะ AirPlay นะครับขึ้นไปบนตัวเครื่องได้ครับ ก็เลยลองมาค้นๆดูนะครับนี่ครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีอยู่ด้วยนะครับว่า ฟีเจอร์ AirPlay เนี่ย สังเกตดูนะครับว่าเราเนี่ยเปิดอยู่หรือเปล่านะครับนี่เข้าไปที่นี่ครับหัวข้อ AirPlay and HomeKit Setting ครับกดเข้าไปสักหนึ่งทีนะครับปึ๊บ นี่ดูนะครับสังเกตนะครับหัวข้อ AirPlay เนี่ยที่แรกนะ ผมเปิดมาใช้งานครั้งแรกเนี่ยมัน off อยู่ครับ แล้วก็มาทำการเปิด on ไว้แบบนี้ครับเราก็จะสามารถที่จะ AirPlay นะส่งภาพจาก iPhone นะครับขึ้นไปแสดงบนตัวเครื่องได้แล้วครับ สำหรับราคาเปิดตัวนะครับของ TCL 98C755 รุ่นนี้นะครับก็อยู่ที่ 259,990 บาท รับประกันยาวนาน 3 ปีนะครับพร้อมบริการ On-Site Service ส่วนใครที่คิดว่า 98 นิ้วเนี่ยใหญ่เกินไปนะครับซีรีส์นี้เนี่ยเขาก็มีขนาดเล็กลงมาอยู่ด้วยนะครับผมขึ้นรายละเอียดให้ตามนี้เลยครับ สรุปแล้วนะครับถือว่า TCL 98C755 รุ่นนี้เนี่ยเป็นทีวีอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีความครบเครื่องเทคโนโลยีด้านภาพรวมไปถึงลูกเล่นเนี่ยในเวลานี้เลยครับเพราะไม่ว่าคอนเทนต์ HDR ของเราเป็นแบบไหนนะรุ่นนี้ก็รองรับทั้งหมดนะครับรวมไปถึงนะพอมาจับคู่กับหลอด backlight mini LED ที่ทำ local dimming ได้อย่างละเอียดเนี่ยยิ่งถือว่าเป็นอะไรที่ลงตัวครับสำหรับใครที่มองหาทีวีไซส์ใหญ่นะครับภาพดีลูกเล่นครบรุ่นนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับรวมไปถึง Subscribe Channel LCDTVTHAILAND ของเราเนี่ยเอาไว้ด้วยนะครับ